อายุหกสิบห้าแล้วทำงานโรงพิมพ์เป็นช่างพิมพ์
คือเคยเล่นการพนันมาก่อนเหรอคะ
เล่นหมดทุกอย่าง เล่นจนหมดตัว
นานไหมคะ
นานเล่นนานมากนาน เล่นจนแบบ เป็นหนี้เป็นสินเยอะ ติดยาอีกต่างหาก
อ๋อซึ่งการเล่นหุ้นกับการพนันนี่คือคิดว่าไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนต่างกันมากเล่นหุ้นยังเหลือ
ค่ะ
การพนันนี้หมดหมดแน่ๆผมจบป หก แต่ผมว่ามันไม่ใช่อุปสรรค ที่เราอยากใฝ่ฝันที่จะรู้ไกลเรียนรู้กับเขาครับ
เราได้อะไรมาจากการลงทุนในหุ้นบ้างคะหลังจากเราเกษียณ
ขั้นแรกคือได้ ได้ชีวิตคืนมา
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าบ้านของบุคคลท่านหนึ่งนะคะซึ่งเขาเนี่ยเป็นตัวแทนของคนธรรมดาอย่างเราๆนี่แหละค่ะแต่ปัจจุบันเขาเกษียณอายุไปแล้วนะคะแล้วก็หันมาสนใจเรื่องของการลงทุนกันแบบจริงจังมากๆเลยนะคะซึ่งท่านนี้นะคะชีวิตก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกได้ว่าติดลบเลยนะคะผ่านร้อนผ่านหนาวชีวิตเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าดิ่งอยู่ในที่แห่งความมืดเลยค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยเขามาค้นพบแสงสว่างในการลงทุนแล้วก็ค้นพบความสุขในชีวิตนะคะและเรื่องราวชีวิตของเขาน่าสนใจมากๆเลยนะคะเราไปฟังกันดีกว่าค่ะ
อายุหกสิบห้าแล้วทำงานโรงพิมพ์ เป็นช่างพิมพ์ ก็ไปซื้อ ซื้อเซ็ตห้าสิบ
ค่ะ
เดือนละห้าพัน ตอนนั้นยังทำงานอยู่
ค่ะ
ก็ซื้อไปเรื่อยๆเรื่อย
อ๋อค่ะเอ๊ะแล้วตอนนั้นน่ะค่ะคือเราทำงานเป็นช่างพิมพ์อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เรามีเงินเดือนประมาณเท่าไรอะคะ
ตอนนั้นก็ สองหมื่นได้สองหมื่นประมาณสองหมื่น
ก็คือเอาเงินเดือนของเรานี่แหละมาซื้อ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วช่วงแรกๆของการลงทุนเป็นยังไงคะ
มันก็ขาดทุนอยู่แล้วเพราะเราไม่เป็น
อือฮึ ค่ะเราทำงานไปด้วยด้วย
ขาดทุน ก็
ค่ะ
ก็ ก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ขาดทุนอยู่แล้วอะไรประมาณนั้น
แต่ก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้เข็ดไม่ได้อะไรเราก็เหมือน
ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้ขาดทุนเหมือนเล่นกับพนัน
อ๋อคือเคยเล่นการพนันมาก่อนเหรอคะ
เล่นหมดทุกอย่าง คือถ้าเราเล่นกับพนันเนี่ย มันเสียแล้วเสียเลย
ค่ะ
อย่างซื้อหุ้นเนี่ย มันซื้อไปมันขาดทุนเดี๋ยวมันก็ได้คืนมามันไม่ได้หมดไป
อื
อย่างสมมติเราซื้อลอตเตอรี่เลยกันถ้าเราซื้อไม่ถูกเนี่ยเราก็ต้องเสียเงินไปอย่างซื้อหุ้นเงี้ยบริษัทหนึ่ง
ม
บริษัทเขาไม่ไม่ล้มละลายไปมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ ขอย้อนกลับไปถึงตอนเล่นการพนันได้ไหมคะ คือเราเล่นการพนันมาตั้งนานแล้วหรือเปล่า
ได้ นานแล้วเล่นจนหมดตัว
นานไหมคะ ใช่
นานเล่นนานมากนาน
อื
เล่นจนแบบ
ม
เป็นหนี้เป็นสินเยอะ
อ๋อ คือเป็นหนี้
พูดง่ายล้มละลายแล้ว
ค่ะ แต่ตอนนั้นเราก็ยังเหมือนทำงานไปด้วยก็เลย
ก็ทำงานไปด้วยเล่นกับพนันไปด้วยติดยาอีกต่างหาก
โอ้ เหรอคะ อันนี้คือตอนอายุเท่าไรคะ
ติดยานี่ต้องไล่มันต้องอายุ สิบเจ็ดสิบแปดเลย
แล้วคือเรา เราทำไมเราถึงเลิกได้คะ ในส่วนของยาเสพติด
มันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอย่างนี้หนี้สินมันเยอะ
ค่ะ
ครอบครัวก็ลำบาก
เราได้อะไรมาจากการลงทุนในหุ้นบ้างคะ หลังจากเราเกษียณ
ขั้นแรกคือได้ ได้ชีวิตคืนมา
อืม
อืม
ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงเรา
ว่าชีวิตเล่นการพนันติดยามันจะดีตรงไหนใช่ไหม
ชีวิต
เออมัน มันไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ลงลงไปดูตรงนั้นแล้วมันมันไม่ดีอ่ะมันโอ้โหชีวิตมัน มันไม่ดีแต่อันนี้เราได้ชีวิตใหม่ได้เกิดใหม่
ได้ความรู้
ใช่ได้ความรู้เยอะๆอย่างผมไม่รู้หนังสือไม่ใช่ไม่รู้หนังสือไม่รู้ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
ค่ะ
แต่มาถึงตรงนี้ได้อะมันก็โอเคอะภูมิใจ ในตลาดหุ้นเนี่ยนะ
อืม
ก็คือเมื่อก่อนมันเป็นไกลกับผมคือตลาดหุ้นมันไกลมากมัน มันเราเข้าไม่ถึงเราเป็นคน
เพราะอะไรคะ เรารู้สึกว่ามัน
มันมัน
มันยากเหรอคะ
มันยากแล้วอย่างหนึ่งมันต้องเป็นคนรวยเมื่อก่อนมันไม่แบบนี้
อืม
เพราะตอนนี้มันฟ้างโลกมันฟ้าง มันมีอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ต
ค่ะ อืม
อย่าพูดนิดนึงว่าถ้าไม่รู้ภาษาอังกฤษก็เล่นได้หุ้นไม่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 ใช่ปัญหามากมาย
คือคุณสุกฤตนี่พอจะทราบ
ไม่รู้เลย
ไม่เลยใช่ไหมคะ
อ่านไม่ออกนะแต่รู้ เอ บี ซี อะไรรู้ หุ้นมันมีตัวย่ออยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม เมื่อกี้มีตัวย่ออยู่แล้วเราก็รู้ คือจำชื่อบริษัทได้แต่อ่านไม่ออก
อา ค่ะ
แต่ตัวย่อเรารู้เนี่ยเราเราก็จดไว้เลยเราก็ดู
มันคืออะไร
มันมัน
อืม ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเรา
สำหรับผมอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มันที่ยิ่งคนที่มีความรู้สักมสามเนี่ยผมจบปหกมัน
โอ้โฮ
ไอ้มสามมันอ่านออกอยู่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะก็รู้อยู่แล้วผมมันเด็กต่างจังหวัดมันจะไปเรียนหนังสืออะไรเยอะแยะ
ค่ะ อื
มันก็เลยแบบ
ม
แต่ผมว่ามันไม่ใช่อุปสรรค ที่เราอยากใฝ่ฝันที่จะรู้ใครเรียนรู้กับเขา
อืม
อย่างผมโง่ขนาดนี้ยังเข้าใจแล้วคนที่ฉลาดกับผมยังไม่เข้าใจ จริงๆใหม่ๆผมก็งงเหมือนกันจะพูดอะไร
ค่ะ แต่ฟังทุกวัน
ดูไปเรื่อยๆอืมพอดูไปเรื่อยๆเราก็เริ่มเข้าใจอ๋อเขาพูดอย่างนี้เพราะเราก็รู้นี่ตลาดมันขายอะไร
ๆ อย่างเงี้ยเหรอคะ มัน
พอเรียนรู้ไปมันก็จะเข้าใจไปอะ
ค่ะ
อย่างคนจบมสามนี่โหสะดวกสบายมากเลย
สบาย
ผมจบปหกพอได้เลย
อือฮึ
ต้องรู้อะ
เอาเป็นว่าวุฒินี่ไม่เกี่ยวเลย มันอยู่ที่เรา ความตั้งใจของเรา
ใช่ วุฒิไม่เกี่ยวหรอกถ้าเราสนใจจริงๆนะ
เราทำอะไรต่อคะ หลังจากที่เราแบบได้ชื่อหุ้นมา อย่างเงี้ยค่ะ เราหาข้อมูลต่อ
เราก็ดูว่าเออบริษัทเนี้ยเป็นอย่างที่เขาพูดไหมเราก็คิดได้นี่คิดเป็นนี่อย่างซีไอเนี่ยเซเว่นเนี่ยมันขายอะไร
ค่ะ
เราไปเซเว่นเนี่ยในเซเว่นมันขายอะไรดีที่สุดเราก็รู้อยู่แล้วนี่วิ่งไปทุกวันน่ะเจ้าของไอเด็กเซเว่นจำผมได้เออ
อืม ค่ะ
อย่างเบนทาโกเงี้ยผมไปบ่อยผมซื้อทุกวันเนี่ยไอ้ทุกอาทิตย์เนี่ยจะซื้อไข่หมูอะไรพวกนี้ก็ถามว่าหมูมาจากไหน
อืม
ไข่มาจากไหน
อืม
อ่า
อืม
อ่าแล้วก็ถามพนักงานพนักงานก็ก็สนิทกันเขาก็จะไม่รู้มันมาจากไข่นี่มาจากอ่าไอ้เชียงใหม่หมูนี่มาจากลพบุรีอะไรประมาณนั้นแล้วก็ถามอันไหนขายดีเราก็รู้มันก็เข้าไปก็รู้ว่าอันไหนมันหมดหมดเราจะรู้ว่าอันไหนขายดีไม่ดี
ค่ะ ค่ะ อา คือเป็น เราเป็นลูกค้าจริง ๆ แล้วเราก็ไปดูกิจการเขาจริง
ใช่ใช่
ๆ ค่ะ
ประมาณนั้นผมว่าอย่างนั้นก็จะดูอย่างเงี้ยผมดูอย่างนี้แหละผมไม่ได้ดูอะไรมากมายเออ
อือฮึ ค่ะ
เพราะเราไม่มีความรู้ตรงนั้นเราจะไปดูงบการเงินดูก็ดูยากเหลือเกิน
ค่ะ
แต่ว่ามันต้องดูนะต้องรู้ตรงนั้นนะดีที่สุด พี อี อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ผมคือถ้าผมชอบอะไรอ่ะผมก็จะดูแล้วให้คนที่เขารู้อธิบายเราฟังแล้วก็ยังมีในทูมุกเขาก็เดี๋ยวเขาก็อธิบายเราฟัง
อา ค่ะ คือเราไม่ต้องไปเสียเวลาศึกษาลึกเองก็ได้
ได้เราก็ไปดูเขา
จากการฟังเยอะ อืม
พอเดี๋ยวเขามาเขาพูดเราฟังเสร็จเพราะไอ้ตรงที่เขาพูดตรงเนี้ยทุกคนจะไม่โกหกเพราะมันเป็นตัวเลขให้เขาเห็น
อืมค่ะ
มันโกหกเราไม่ได้
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงเขาโกหกไม่ได้มันมีตัวเลขมอง
พูดง่าย
กำไรขาดทุนอะไรเงี้ย
ค่ะ ไม่ คือเหมือนถึงเราจะมีจุดอ่อนตรงนี้ แต่เราก็แบบให้แบบว่าคนเก่งเขามาเล่าให้ฟัง
ใช่
ผ่านการศึกษานี่แหละฟังคลิปเยอะ
อ่า
ๆใช่ไหมคะ
อืม
โอ้โฮ โอ้ เป็น การลงทุนแห่งการเรียนรู้จริง ๆ <chuckles>
ได้แน่นอนถ้าเราอยากจะรู้นะ
อือฮึ
อย่าเพิ่งไปท้อมันใหม่ๆมันท้อ
ค่ะ
ใหม่ๆเนี่ยท้อแน่นอนแล้วยิ่งซื้อไปขาดทุนนะโอ้โหท้อแน่นอน
แล้วตอนนั้นเราจัดการกับความท้อของตัวเองยังไงคะ?
อ๋อผมไม่ท้ออยู่แล้วผมเล่นการพนันมาก่อนผมเฉยๆเออ
อืม
ผมเป็นคนที่ผมไม่ท้อผมเฉยๆผมก็รู้ว่าเพราะเขาบอกเลยอ่าเล่นหุ้นมีความเสี่ยงมันเสี่ยงแน่ๆอยู่แล้ว
เราก็ใช้เงินเย็นด้วย เราไม่ได้แบบว่า ถ้าเสียแล้วจะเสียไปหมด
ใช่แล้ว อืมมันเป็นเงินที่ว่า ส่วนก้อนนี้เราจะทำแบบนี้โดยเฉพาะ
อืมชัดเจน
ก็ก็ มันอย่าไปท้อมันแต่แรกมันก็ท้อแต่ว่ามัน
ค่ะเรียกได้ว่าการลงทุนนี่ก็เป็นเหมือนแบบ สิ่งสำคัญเบอร์ต้นๆของชีวิตเราเหมือนกันนะคะตั้งแต่เราเริ่มรู้จัก
ใช่ตอนนี้ คือแล้วมันเป็นทำให้เรามีความสุข
เปลี่ยน
และชีวิตก็สบาย ถ้าเล่นหุ้นไม่เครียดถ้าเล่นการพนันน่ะเครียดตายเลย
ค่ะอืม
พอเสียก็กินเหล้า ผมหาความสุขทุกคนหาเจอหาได้แล้วแต่จะเจอจะชอบไหมแต่ความสุขผมผมชอบแบบนี้
ค่ะ
ผมหาเจอแล้วแหละตายไปผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ ไม่เสียใจแล้วอะไรประมาณนั้นว่า
อืม
ก่อนที่จะตายไปก็จะหาเงินให้ ให้ให้ลูกให้หลานได้เรียนมั่งดูดีหน่อยอะไรประมาณนั้น
ปัจจุบันเราก็มีทั้งลูกมีทั้งหลานอย่างเงี้ยค่ะเราได้มีการสอนลูกหลานเรื่องของการลงทุนเพื่อที่จะเก็บไว้ในอนาคตไหมคะ
ก็มีมั่งมีอยู่หลานที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็พยายามให้เขาเลือกหุ้นอะไรเงี้ย แต่เขาก็ยังเฉยๆอยู่
อืม
ก็จะไม่บังคับ
อา
คือการบังคับเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ให้เขาซึมซับเองรู้เองอะไรเอง
แต่เขาจะเห็นอยู่เลยว่าเราก็ศึกษาอยู่ตลอด
เขาเห็นอยู่เขาเห็นอยู่ เขาก็เห็นอยู่เขาก็เคยถามเหมือนกัน
อืม
บางทีก็ให้เขาเลือกหุ้นมั่งเหมือนกัน
ค่ะ อืมเขาเรียนสาขาอะไรคะ
ก็ คอมกราฟิก
อาค่ะอือฮึสายอาร์ต
ก็พยายามจะ บางครั้งก็หลอกถามเขาเงี้ยบางครั้งอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็ไปถามเขา
ค่ะ
จะให้เขาหลอกให้เขาอธิบายแล้วฟังเฉยๆ
อืมแต่จริงๆคืออยากให้เขาแบบ
รู้
เข้าใกล้กับเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ก็เหมือนที่เขาบอกว่า ให้เก็บเงินเงี้ย เมื่อก่อนบอกเก็บไม่ได้ไม่ได้ จะกินยังไม่มีเลยค่านู้นค่านี้ บาทนึงก็เก็บไม่ได้ แม่ก็เก็บไม่ได้มันก็เก็บสลึงเดียวสิ
อืม อย่าดูถูกเงินน้อย
อย่าถูกกันเนาะก็เก็บสลึงก็เก็บได้นี่ คือบางคนก็บอกมันเก็บไม่ได้ไม่ได้ หลานนี่บอก เหลือมันสิบบาททุกวัน บอกเหลือมันสิบบาททุกวันเขามาวางทุกวันสิบบาทหยอดกระปุก
อือฮึ
คือเพื่อฝึกให้เขารู้ว่าเออเนี่ย บางทีก็จะหลอกให้เขาดูหุ้นให้อย่างเงี้ย
อืม
พอเขาเจอเขาก็จะแบบให้เขาดูว่าบริษัทนี้มันทำอะไร
ค่ะ
เลือกมาสามสี่บริษัทเขาเลือกเขาบอกเอาถ้าทำแล้วเขาเลือกมาปุ๊บเขาแล้วถามมันว่าแล้วไอ้บริษัทนี้มันทำอะไร
อา
มันเขาเขาก็จะรู้ เขาก็จะต้องรีบดูมาก่อน
ค่ะ อาเรียกได้ว่าตอนเราอายุเท่าหลานเนี่ย ชีวิตหลานนี่ถือว่า ผ่านการเรียนรู้มากกว่าเราที่หมายถึงว่าในแง่ของความรู้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ใช่
ค่ะอืม
แต่มันผมไม่มีความรู้ถึงขนาดแบบ ที่จะไป ไปสอน อะไรเขามากไม่ได้แต่ให้เขาเรียนรู้เอาเองเนี่ย
เข้าใกล้ ค่ะ
คนเราถ้าเรียนรู้เองเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากกว่า แต่ก็ต้องมีครูที่สอนที่ดีนะไม่ใช่ว่า คือการเรียนรู้นี่มันมันสำคัญจริงๆ แต่ไม่จำเป็นว่าอย่างความรู้น้อยก็ ซื้อหุ้นได้อยู่ในตลาดทุนได้ ถ้าเราสนใจนะ
ค่ะ
อย่าไปท้อมันอย่างเดียว
อือฮึ
อย่าไปท้อตอนที่เราซื้อแล้วมันหุ้นมันลง
ค่ะ อือฮึ
เราพยายามซื้อในเซ็ตห้าสิบนั่นแหละ
ค่ะ
ไม่หนีไปไหนเราเซ็ตห้าสิบ
อือฮึ
ส่วนมากจะดีทุกตัว
แล้วเคยคุยกับหลานไหมคะว่าหลานอยากโตไปทำอะไรหลังเรียนจบเงี้ยค่ะ
ถามเขาก็ยังไม่รู้ทำอะไรก็ไม่อยากไปบังคับคือผมจะอิสระ คือจะไม่บังคับ
ค่ะ
ไม่ไปบีบให้เขาต้อง ต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นให้เขาเลือกเอาเอง
ค่ะ อือฮึ
แต่คิดว่าเขาไฟดีมันก็ต้องได้ดีถ้าเขาไม่ดีมันก็เรื่องของเขาเพราะอะไรไงเลยเดี๋ยวเราก็ต้องตายแล้ว
อืม
เราแค่มีไว้ให้เขา
อืม
คือขั้นแรกอ่ะต้นทุนต้องมีให้เขามั่ง
อืม
ถ้าต้นทุนไม่มีลำบากสมัยนี้นะ
ค่ะ
บ้านมี ให้เขาขั้นแรกต้องมีบ้านก่อน ถึงจะไกลหน่อยหรืออะไรหน่อยมันไปมาสะดวกแล้ว
อืม
แค่นั้นพอแล้วอีกหน่อยเขาต้องหาเอาเองใช่ไหม
หาเลี้ยงตัวเองค่ะ แล้วอย่างนี้เป้าหมายในอนาคตของคุณสุกฤตอะค่ะในฐานะของนักลงทุนก่อนละกันค่ะเราอยากจะให้พอร์ตของเราเนี่ยโตไปในทิศทางไหนแล้วเราจะเอาเงินไปทำอะไรคะ
ก็อยาก ให้มันโตเยอะนะ เยอะเท่าไหนเราไม่รู้แต่ขอให้ให้เยอะ
ค่ะ
ก็จะเอาเงินไป พาแฟนไปเที่ยวอะไรอย่างนี้แล้วก็เก็บไว้กินตอนแก่โดยไม่ต้องพึ่งลูกหลานอะไรประมาณนั้น ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายขอให้มี
อืม แต่ทุกวันนี้เราก็ไม่ได้พึ่งลูกหลานอยู่
ไม่ได้พึ่งไม่ได้พึ่ง
คือส่งเสียด้วย
ใช่
อืมค่ะ
คือถ้าเราไม่เล่นการพนันนะมาเล่นหุ้นเนี่ยมัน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 ได้เลย เราเหมือนกับเราไปทำงานอะไรเก็บเงินออมอะไรพวกนี้
ค่ะ
อืม
อือหือ คือจริงๆก็แปลว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของครอบครัวพอสมควรใช่ไหมคะเพราะว่าพอมีเงินก็ช่วยเรื่องบ้านพาภรรยาไปเที่ยวส่งหลานเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปลว่าการลงทุนเรานี่จริงๆเราก็ทำเพื่อครอบครัวอยู่
ใช่ ใช่เพราะว่า
ระดับ
ช่วงหนึ่งตอนที่เราไปทำตัวไม่ดี
ค่ะ
ช่วงที่เราเล่นกับพนันติดยาถ้าเรา เรารู้ก่อนเงี้ยมันก็จะ ไม่เป็นแบบนี้เราก็น่าจะสบาย
อืมโอ
ทีนี้ตรงนี้เราก็อย่าไปใช้เขาพยายาม ทำให้ได้ว่าเราจะใช้ให้เขา มีความสุขมั่ง <chuckles>
อ๋อ